บ่ทองใหม่ซื้อไปเลยเนี่ยมาเฮอคอยนะบ่ใหม่
สะพายเอาผู้เดียวเด้
ว่างยันถือมือบ่ทองใหม่บ่ทองใหม่คือระบิยานถือมือค่อยเลย
แพงอยู่แพงอยู่
แต่แซ่บเนาะก้อยปลา
มาเดินข้าวเด้อ
มามาพี่น้อง
ยามหนาว
ของขวัญยามหนาวบ่นี่นะ
แม่น
สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อพี่น้อง
ไม่ใช่
วันนี้ก็อยู่บ้านพี่น้องเอ้ยพี่ไปทางเลย
บริเวณอันนั้นนะ
มื้อนี้นะยูทูบเบอร์ล่มโตเฮิรนคอยพี่น้องสุเพิ่นมาเอาเคิงที่บ่ก่อนฝากมาเฮอแต่ไทยสิได้น้องบ่ใหม่
แมน
บ่ใหม่ล้างถ้วยเลยพี่น้อง
สบายดีสบายดี ล้างถ้วยพร้อมมากะ
นี่ คัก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 
แต่ก้าวขอน่ะใช้งานผู้สาวเนาะ ผู้สาวใช้งานอย่างเดียวว่า
เอามันรุ่นใหม่แล้วบ่หอยเออ
รุ่นใหม่แล้วบ่ เดี๋ยวซักเครื่องกะตี
เอาไปแล้วแม่เต็มกระตาอยู่
อ่ะสบายดีทุกคนมื้อนี้ก็มาเบิ่งเขาจีบเดียว
บ่หอย ดูย เรื่องนี้ก็เว้า ที่นี่ก็เราจมอยู่ได้บ่หอยเออบ่ทองใหม่เอ้ยนั่นเลยก็ซื้อสองคนนี่ก็สลับปรับเปบเดี๋ยวอยู่
จบไปเลย เออ
บ่หอยกับป้าใหม่
คือคอยนะ
ถ้าโสดมีคู่แข่งเดียวเนาะแล้วก็
ครอบครัวเนี่ยนะ
ฮะ โย
บ่ทองใหม่เดี๋ยวค่อยล้างซอย
จักคนดู
อย่างนี้ละแม่ก็มักนี่แหละ
โอ้ยคนดู แม่เฒ่ากินบ่เคยล้างบ่
มาล้างแม่ แห้งมากบ่ทองใหม่เอ้ย มีออกบ่หอย
อันนี้ก็จะออกแต่สอนเรื่อยๆไปให้เนื่อยแต่สอนบ่เกี่ยวมาหอย เคยเว้าเดียวเนาะ
ครับ
ขอทองใหม่มาล้างถ้วยซอยพี่น้องมื้อนี้นะ ดูขนาดมาเฮินคอยเพิ่นว่าบัดอยู่เฮินเพิ่นนะมีแต่นอนพี่น้องเอ้ย
เออ
แซดหาคอยหาเลยก็นอน
โย่
นอน
คนดู ดูเนาะ
มาเฮินคอยแล้วเฮ็ดดู ปกติอยู่เฮินล้างถ้วยอยู่บ่
ล้างอะไรไม่มีล้างเนาะ
อยู่เฮินก็ล้างได้ ไรนะแม่เจ้านะ
น้ำชนิดเลยยาย
พี่น้องเห็นอันคอมเมนต์มาหลายหลายคลิปนะเขาเฮ้อมาถ่ายคลิปกับเจ้าว่าทำไมเอ่ยวันนี้นะได้ถ่าย้เป็นถ่ายให้เพิ่นสนใจแล้วพี่น้อง
โอ บรรยากาศมันได้อยู่
มาพี่น้อง มาซอยป่าไว้ท่าเขาจะสะเพิ่นว่าคันมาแล้วเรายังเบาะดอกว่าซั่นมาซอยป่า เอาสูตรเพิ่นได้พี่น้อง จะซื้อตัวเท่าไหร่เนี่ย
สองโตนั่นเท่าไหร่วะแสนแสนสี่
ที่แพงจัง แพงเนาะ
แพง นับมื้อเนาะบัดเงินเพิ่นลง
อืม มีแนวเอามาโอดพร้อมพี่น้องเอ้ยแต่ว่า ได้เอามาโอด
พี่เลยเนาะ
ท่านได้ตายเลยนะ
<laughs> ยังซื้อก็มาเลย
เอ็ดมาสองตัวนี่นะ
กากินอิ่มฉันเลยเฮ็ดโลด เฮ็ดหมดนั่นก็ได้สนิมเอ้ยซื้อมากินอยู่นี่แล้วอันนี้น้ำปลานั่น
เนาะ
มาสนิม
อืม
ฮ้อนหรือหนาวสนิม
นี่บอกพี่ยังหนาวละ
หนาวพอหนาวแล้ว
หนาว <laughs> หนาวใครนะแข่งแดดอยู่
พอจะพิงแดดมาใหม่เอ้ย อันใหญ่
สำคัญขึ้นมาขอจะจะเมื่อแล้วว่าสำคัญ
มาแล้ว
หนาว สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบสี่
พี่น้องมาทองไม้เพิ่นมาน้ำปลาพี่น้องเอ้ยคนละตัว
สิบเจ็ดสิบแปด
ให้ซอยบ่ให้ซอยบ่
เบิ่ง ซอยแล้ว
เก้า
เอาให้ปลาทองไม้ซอยแล้ว
สาม
เป็นบ่วะเป็นอยู่แล้วเนาะ
เอ็ด
อืม มื้อนี้ก็ปลาทองไม้ซื้อไปเลยเนี่ยมาเฮอคอยนะบ่ไหม
เซอร์ไพรส์เอาผู้เดียวเด้
อ้าว เธอสบายเอาผู้เดียวอีก
เดี๋ยวยังเฮอเบิ่ง ลุ้นๆ
ลุ้นพี่น้องว่ามันละแวนพี่เลยเด้เพิ่นไปเอาอัน ไปเอาเครื่องเฮอเออไปเอาเครื่องที่ไอ้ก่อนฝากมาแล้วก็ เฮาก็เอิ้นอ้ายบ่
ซื้อ
เอิดอายก็ได้เรายังนุ่มๆอยู่
อืม
อืมเนาะไม่
ไอ้ก่อน
อืม
แล้วก็จักไปซื้อพี่เลยมาเฮอคอยพี่น้องลุ้นๆไปเบิ่งนำเดียว
หายมันแล้วชีสมัน
เอ็มไม่แม่สิเจ
การเคยเฮ็บเจอแน่ เน่นๆแน่
เบิ่งแน่นี่เรานั่งเฝ้าอยู่ซ้ำ
แน่นๆเนาะ บ่อัน อันนี้ในแม่นฟอโคเนาะ
<laughs> อันนี้ล่ะนี่ไม่เท่าหรือเป็นไมโครนี่กำกับอยู่นี่ <laughs>
ที่ผู้แม่โคเนาะ อันนี้พอโค
กำ กำกับ <laughs> อันนี้เป็นผู้กำกับ
ขนาดนั้นน่ะได้อยู่ แม่มึงอยู่เนาะ
อืม
ไปต่างเดียวกันแล้วเนาะ
หนังท้องไปได้ละ
แล้ว
นั่งท้องมันก็ทะละเอา
ไปเอา
เด้บัดอันนั้นพระนั้นแล้วก็ สะมาเลย
คนที่เคยให้กินเปอร์เซ็นต์นะ ต้องตัวใหญ่ๆเท่านั้น เด็กใหม่
มือเขานะ มือเขาแทะกระป๋าบ่ได้มีแทะกับมือจะได้
แตะมือไว้จะคนละมือ
เดี๋ยวนะมันมีเฮามีฟ้ามีเฮา
เข้าพี่น้อง นี่เขาคือบ่าวทองใหม่กิน
เวเวแต่ละมื้อนะเจ้าบ่เฮ็ดเนี่ย
ตอนแรกได้ตอนเช้าจะมีเฮ็ด
อ๋อ อ๋อ
นี่ละค่ะ
นึ่งข้าวค่อยกินได้เนาะ
เขาบ่ทองใหม่กิน ทองใหม่มาเฮินแล้วพี่มีข้าวกินพี่น้องเอ้ย
ไอ้ร้านเร็ว ไปดูตะเหินมันเรื่องกินเนาะ
มีดเฮากะ จักไปเสื้อเลยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดบางๆบางสุดเท่าที่จะทำได้
ข้อยเฮ็ดอยู่ต้นนาทั้งหมดนี้
ถึงขั้นว่าบางขนาดนั้นพี่น้องเอ้ย
อืม
เดี๋ยว พอทองใหม่ก็จมจมแต่ย่านมีเป็นพี่น้องเอ้ย เคยเฮ็ดอยู่กะ
ยังไม่ถึงใจ
อืม อืม
เป็น
ฮะ
นะ
เฮ็ดชิ้นแห้งบ่
น้อยแท้
บ่แบบเฮาก็สอดไปนี่เด้
อือ
<laughs> บ่บ่เป็น นี่ได้วะ เจ๊บ่นะ
ของฟ้าถึงเพิ่นเยอะเลย
ถึกมือเพิ่นจะเพิ่นให้แท้ดอกถ้าคงใหม่สิให้
จะริมบ่เลิก ทำไมให้ดัด
มีดถือมีดอันมีดนะถือมือสนิม เดี๋ยวค่อยให้ เขาเป็นนะ
มันเปลี่ยนแปลงกันได้จริงเหรอ
อืม คอยนำเปิดคลิปไปหน้ามัน กวาดหอนมือเลย
อืม
คูณสองเลยนะ
คนนี้สีช้าๆได้ได้พี่น้องมันพอทองใหม่นะบู
เจ้าแม่คู่ธรรมดา ว่าแล้ว
พ่อโคกับแม่โคพี่น้อง ระว่างยันถือมือบ่ทองใหม่บ่ทองใหม่คือระบิยานถือมือค่อยเลย
แพงอยู่แพงอยู่ ไอ้มันถือเนาะ
อุบัติเหตุดิสบ่ทองใหม่บ่ได้ตั้งใจ
อืม
อ๋อ เอาเฮานี่เนาะ
นั่นแหละ
เดี๋ยวมันยังสับตัวเดียวอีกแล้ว
อันนั้นน่ะต้มบ่
ตามเจอฉันเจ้าอยู่ตรงกูต้ม
กินเดียวก็ได้
ต้มแล้วแหละ สองตูได้พี่น้องอันนี้นะ
ชุ่มกับผักต้มนะ
อืมเดี๋ยวผักกระดูกเลย
เลย เข้าอันขึ้นมา
เดี๋ยว
เอาทั้งขี้ทั้งพีเลยเลยบอนี่นะ
ขมเด้อ บีเตะแล้วล้างจะได้
มันหนุ่มใส่กันทุกคน
ขมคักกระไดนะ
จิ้มบอกหรือว่าเอา
เพื่อจะได้ขี้มันนะ
ค่ะ ขี้มัน
มันจะได้คือ
จิ้มเนาะ
จิ้มเลยจิ้มเลย
ต้มเลยพี่น้องอันนี้นะ
ระวังมือเด้อ
คือเอ็ดกินเป็นมันได้ ว้าว เอ็ดกี่ว่ามันเป็นแซ่บได้กิน
จะได้
เต็มหน้าผากแล้วคอย
ฮ้อนก็ฮ้อน
พอดีอุ่น แม่ลืมเอาขี้มันออก ค่ะเดี๋ยวเราเขามาหาเอาอันนั้นก่อนพี่น้องเลย มาเอาโคสิเตย แต่สวนที่เราพี่น้องเลยแล้วก็ยังรับ มาหาเสยาสวนอีกเลยพี่น้องเพราะว่าจะปลูกผักเด้อ สวนเขากาความหกนะพี่น้องเลย อึบนี่เอา เอาประมาณ เอาโหหนึ่งก็พอพี่น้องเอ้ยไปต้มสปาซิ มาคิด ปิดมาคิดก่อน นะคะพี่น้อง สุกหลายเลยได้พี่น้องเพราะว่าพี่ที่มาเก็บลายมือแล้วมาคิดเท่านะ นี่ นี่ เราไม่ได้ไปเก็บเราไม่ได้เก็บลายมือแล้วพี่น้องมันก็เลยสุกหลาย เพราะว่าช่วงนี้กินแต่มาคิดมาเพชรห้าว นี่ พี่น้องมาเพิ่มข้าว
ดูได้จำได้ไว้
ข้าวกับซุปก็ได้พี่น้องเลย พอดีกินกับข้าวแรงอยู่นี่เลยนะบอไหมเนาะ
เกือบแม่นเขาแรงอยู่เมื่อเนี่ย
เอาเอาเอา อืมก็หมดก็ดอก
หมดไปเลยนั่นนะ
หมดดำนะก็พี่เจ้า วันนี้ละอีเบะหายแต่ละมือ
ยางมา
อืม
อูยัง ยังไง เห็นกัน
พอกินอยู่บ่ข้าวนี่
จ
ไอ้ตาใหญ่สงสัยเยอะเข้าเลย
ำเมื่อมึงป่ามีมีเอาป่ามันบ่รู้โอ้
อ๋อ เยอะเข้าเลย
โห
เยอะอยู่เด้
โอ้ยใจนะ
อ่า เยอะเข้าแล้วอย่างว่าเข้านี่น้อยนะเบิ่งชอบเบิ่ง
บ่แล้วมันหลายคนเดประดา
นี่เท่าไหร่
อ๋อ
พาเยบ
ฮะ
พาเยบ
พาเยบ เก็บต้องละ
ชื่อเล็กว่าชื่อเล็กไก่
เขาก่อนนี่ อี เอ็มบอกว่าเลขควายไม่มีเพื่อซื้อจะคน
ไม่ ชื่อเล็กไก่แต่ก่อนนี้เล็กควายออก
แรงมันยังมือ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ลุกยังไหม
จิบหนึ่งยังว่าน้อยอยู่
ตาใหญ่กระโถ
อืม อ่ะพี่น้องเรามาต้มน้ำลูกแนะต้มน้ำอันต้มปลาก่อนพี่น้องเอ้ย แล้วก็พอ
มาถ้าเอากองไหม
ต้ม ต้มเสิร์ฟโอจิเคอร์พี่ละก่อนพี่น้องถ้าน้ำพดแล้วจังเอาปลาลง
กูนั่งเผาอยู่
อึบ นี่ เอาอันนี้เสิร์ฟ ขันทับเสิร์ฟขันทับขันทับทับนะพี่น้องเอ้ยหอมกว่านี้ แล้วเสิร์ฟเป็นหมดอันนี้เลย เอาเลย มาใจแล้วผัดไปขึ้น ทีเด็ด หอมน้ำนี้ละดับข้าวเฮา
ตักกลางแม่ปลาแม่มาอะไร
เปิดเป็นโม่พร้อม เปิดเป็นโม่ไว้แบบนั้นแล้วก็ น้ำโคตรแล้วก็เอาลง
ได้เวลาฮีโร่
หมดค่ารถอะไร
เอาดีละเพิ่นปลาบ่พัด เบิ่งหันปลาหัน
โอ้ไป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 
ไปเช็ดเช็ด อืบอีบอีบอีบนาน มาเบิ่งหันพัดปลานะป้าพี่น้องเอ้ยนะคะมาเบิ่งปลา โว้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 
ไปตำมือให้คนนี้
เอ้าเอ้า เอ้าเอ้าพัด
ปั๊บผัดปาดตัวชนิโป้อยู่แพ้นะพัด
มีแพ้มันเก่งหมด
นี่พี่น้องปลานะ ถือตอน อย่ามันจะหนาปุ๊
จักหอมไปเลย
หอมมันนี่แล้วพี่น้องเอ้ย หอมน้ำหอมบ่ท้องไหม มาเสิร์ฟเลยพี่น้องน้ำพดละ
คนละแนวละลาเอ้ย
โอ้ เต็มหม้อเลย
โป่งบ่ โป่งโป่งโป่งเถอะ
ไปเดี๋ยวจะอันนั้นอ่าพี่น้อง
ทีหลังไปกิโลอันนี้ก่อนเอาปลาลง
ผัดนี้สาวๆเพิ่น ฮะ
ยังไม่ได้น้ำสำเนียง
พดแล้วได้สาวๆเอ้ย
คือบีอันนั้นนี่
ฮะ
คือบีเชื่อมันขาดเลยหัวปลา มีตัดหลายๆชิ้นนี่
จังหลายตอน
ไม่ได้จัดสักวี สามร้อยนะ
ก็เริ่มก็ได้
นี่สาวๆเพิ่นจะมาอันนั้นพี่น้องเอ้ยอันนั้นมะนาวด้วยเนาะสาวๆเนาะ โละ
โลก็
โละก่อน
กระดื้อกระดื้อนี่เนาะอืม
อืมฮึ นี่โละโละโละพี่น้อง
สองมือก็ได้
อืม
เราอยากไปทางเอ้ยสู้
คืออันนั้นไม่ได้ คือมีเฮ็ดได้
นี่ตัดละ
มีมีกลางนะ
มีล่ะ ตอน ตอนหนึ่งละมีกลางออกบีได้ อืมจัดเลย
หมดแล้ว ไป ไป
อืม
ก้อยสูตรสาวๆพี่น้อง
คน อยู่ได้ขึ้นแบบ
อร่อย
คิดกันกันเลย สามโล
อืม
คิดมาง่ายๆที่
อืม
อาหารเป็นที่หนึ่งเป็นห้า
โอ้ยอันเชื่อปลาครับ
ห้าอันนี้ก็เป็นหก
จะปั้นน้ำอ้อยโลสองน้ำก็พอดอกนะ
ได้ให้เลยเจ๊
อืม
สุดยอดสุดยอด
เออน้ำมันเข้มข้นอย่างนี้เนาะ
อืม มาให้
คือกะทิเลย
ได้มันยังไป
เฮ้ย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 
ซอสเด็ดพัด เด็ดอะไรเลยพัดเอ้ย
เด็ดเพื่อนเบอร์ใหม่
ได้กินแต่ข้าวโพด
<laughs> เอานะกบไว้
มาพอรู้จะมีความ
อืม
จบมาพูดไพ่ไปเลยนะเอาแล้วนะ
มาซอยเครื่องอันนั้นไว้พี่น้อง ซอยนู่นนั่นนี่ไว้
ก้อยเลยไหม
ก้อยเลยบ่
อืม
อืม อืม
จะเอ็มหาพออยู่
แม่ล่ะเอาแม่ไปไว้ไหน
แม่นี่
บอกไปเลย
นอนยำนอน
ปก ปกตินะเนาะตอนยังน้อยแม่ล่ะตอนยังน้อยเพื่อก็ต้องติดพ่อหลายกว่าแม่เลยบัดใหญ่มาเนี่ยก้อย
ยำนอนเล็กน้อย
บิติแต่ บิเห็นแม่บัดใหญ่มานะถามโลด
บัดใหญ่เป็นสาวพู้นแล้ว
โทรพร้อม อืม แม่เป็นสาว
เธอไม่โทรมานะ มีดอันนี้มันได้บ่
ได้นะ เฮาอยู่เด้ อืม มีถนัดไปเลยบ่ซะ
วิธานัทพา
อืม
ไปเกี่ยวข้าวกับแฟนสองคน
ตื่นมากินข้าวเช้าเพื่อ
จะดีว่า
เอ้ย
เอิ้นเพิ่นเข้ามา
บ่ไหม้ บ่ไหม้จนเว้าเอิ้นเพ้อว่าพี่น้องยังกองซะส่ำนี้ล่ะ อืม ผักอันนี้คือเขาแยะก็ดอซื้อมาแต่ตลาดพู้นบ่
อืมชื่อมันแล้ว
แยะเนาะ
อืมแงะไปเลย คนโจะอยู่
อ๋อคนบ่ได้โจะเด้อพี่น้องสิแม่นผัก <laughs>
แม่ หลานเจ้านะแม่
ให้หาพอแล้ว นี่พี่น้อง ก้อยเลยเด้ พอดีกินข้าวแลงเลยพี่น้องเอ้ย
เอาเชื่ออันต้ม
นี่พี่น้อง มาโคมาคิด มาคิดตัวที่อันสาซื้อมา มาคิดผงนะบ่พินเพิ่นเอาไปกินส้มหมดพี่น้อง ให้มาโคใหม่ เป็นหวัดอากาศเปลี่ยนพี่น้อง เช้านี้ก็รู้สึก คือแบบเจ็บๆหูแล้วก็เป็นหวัดนะพี่น้องเอ้ยคันดังขนาด คันหูดัง
เดี๋ยวที่ได้
มักเป็นตอนกลางคืนพี่น้องเอ้ยไข้ขึ้นแรงตอนกลางคืน อากาศเปลี่ยนแล้วพ่อแม่พี่น้องก็ดูแลตัวเองให้ได้ เริ่มเฮาฤดูหนาว
แต่ว่าค่อยว่าเขาต้องค่อยงีบนั่น ดังไฟแล้วแต่ของปักปักปัก
นี่
กินข้าวอยู่แบบนึง
สาม
ภาษาเพิ่นมาก้อยเลยพี่น้องเอ้ย อืม เครื่องเฮานี่ครบขนาด
มะนาวกับมีค่อยกินน้ำแล้ว
ซื้อมาแต่เมืองบ่อีน่ะจ้ะ
อืม นี่อาหารเมืองแล้วนี่
รับตัวก็ไม่ได้นะ
อาหารในเมืองพี่น้อง
เอาสิแวกแนวอยากกินอาหารป่านะครับ
เออคาร่ำ
เอ๊ะแล้วเป็นเรื่องเปิดเตา
คาร่ำ
อย่าเยอะละ
ห่างๆแน่เนาะเดี๋ยวนี้เนาะกินอาหารป่าหลายละ
โอนละลดความโอนก่อน
กิน อืมกินอาหารในเมืองก่อน
ยาเยอะ
อืมอย่าเยอะละ
<laughs> เบื่อหน่อยนึง
อืมที่หากินปลากินปูกินหอยกิน
ยาเยอะอาหารป่าแล้ว
กุ้งเยอะได้มัน
อืม
เขาค่อยยังกิน
นี่ก้อยเลยพี่น้อง
มาที่ลงมือก้อยได้พี่น้องเอ้ย
อืม
สาสะปั้นน้ำมันเอามาแล้วก็อันนี้นะทั้งโลทั้งปั้น แบบซุกแล้วนะหมดแล้วแล้วก็ ถ้าเบิ่งเด้อเขาเฮ็ดอันนี้เราเป็นตะกินบ่เนาะ
เป็นนั่นนะ
แต่ไปได้
แต่ความแต่แซ่บนี่จักแซ่บบ่แซ่บ
เป็นไป
เป็นหวัด
พอแล้วเอาโกโก้มาได้
ทีละ
อืม
เป็นว่า
เด้ข้าวโค
อืมโกโก้นะกระโบงนะมาพี่
อืม
เพื่อนน้อยก็คือต่ำไปแวบ
อือ
น้อยแล้วคือเลี้ยงเด้ แต่ประการเลี้ยงโดนเด้
พัดไปเชื่อละ
ไปละ
อืม มามาเฮามาหาแนวต่อ นี่
สบาย
อากาศมันเปลี่ยนเด้ อ๋อโธ่
มือเราได้พี่น้องเลย
มือกับใครแน่ดอเสื้อถุงอยู่
อืมกัน
คันมีเสื้อถุงแล้วย่ามันแซ่บมือ
กับพี่เสื้อธงกับพี่ก้าได้แซ่บมือ มาลองชิม
เสิร์ฟพักก่อนเด้
ชิมก่อนแล้วจังเสื้อผ้า
บ่ทองซิมเบิ่งพี่น้อง
พอมีแห้งแล้ว เหี่ยวร้อนมาเลย <laughs> เอาละ
อืม
พี่บอกพี่บอกเด้อ
สีเผ็ด
อันนี้เด้
เผ็ด
จาง
จาง จางเลยแล้ว
พอพอพอ
อืมอืมอืม
มันลงไหมเนี่ยนะพูดเลย
เดี๋ยวโลกไหมบ่
บ่แล้วเรา
เซอร์มาโทแล้วมีสีสันแน่
อืมแล้วก็เราก็เสิร์ฟผักลงไป
อืม เป็นตาซิมกว่าอั่นตอนท่านได้เซอร์อยู่เนาะบ่ทองเนาะ
เนาะ นี่เลยต้องมาชิมแล้ว
พอแล้วเราชิมแล้วเราจึงปรุงกันเลย ประมาณนี้แหละพี่น้องเลย หลายแล้วได้เลย
เสร็จ สองตัวผู้ได้พี่น้องปลายนะ นี
มาสอนชิมมาค่อยได้เลยไม่ต้อง
่
ไม่ต้องเกรงใจค่อยไม่กล้าเบา
เธอน่าชิม
เรียบร้อยจำนี้ค่ะพี่น้อง
นี
สีสัน่
แต่แซ่บเนาะ
ก้อยปลา สุดเลย
เดี๋ยวเยอะแล้วนะ
อืม
ท้องห้อง
ชิม
มาชิมเลยชิมเลย
ชิมซะก่อน
มามาชิม
อือหืออ่ะมาชิมชิม
อะไรล่ะ แซ่บมันแซ่บไม่มีที่ติ
เอาอะไรมาเที่ยวนี้นะ
เอาซื้อมา
ไม่ได้
อืม
เลย
อืม
คนไม่เห็น
ขอบคุณนะ
เอ้าชุกระบบวะคือเป็นสีแดงครับแท้
สุกแล้ว
เป็นสีแดงให้จัง
เอามันแดงกันเนาะเนี่ยเขาเสิร์ฟกินเนาะ
เออ
เมื่อกี้นี่มันก็ขาวอยู่
นี่
อืมเอ้า อย่าสู้เกรงใจซาซาชิมนะ
อืม
เป็นเลย
ครับ
ตักตัก
อ๋อฮะ
คันหน้าว่าแซ่บละเออ
อืมต้องต้องเอาอีก
กินนี้มัน
อื
มีได้รสชาติ
ม
โอเค
โอเค
อร่อยมาก
แต่ทาตาเขียวอยู่โอเค
ต้นจ่าไม่เท่า เดี๋ยวเริ่มเนาะ
<laughs>
อืม
กินแค่ไหนกินแค่ไหน
กินดิบ
นี่พี่น้อง
ในเนี่ยนะบ้าว
เนาะ
อ๋อเลยจ้ะ
โคโค่โคก็ได้
พาเดี๋ยวน้ำเดี๋ยวมาห้าวคนห้าวเปิดตู้อยู่ในเฮือนบ่รู้ก็พาเดี๋ยวฮ้อน
อ่ะ คั่ว
นี่พี่น้อง
โอ้แล้วเนี่ย
เออ อ้าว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  บ่ได้กินเด้อ มาโคพี่น้องเอ้ยโคเด็กน้อยผู้ใหญ่ก็เฮานี่ล่ะพี่น้อง อ๋อแต่แซ่บเด้พี่น้องเอ้ย โคซิมเพิ่นก็ว่าแซ่บได้ อืม อ่ะ อึบอืมปงปงปง
น้อยขึ้นไปให้น้อย
ไม่ต้องยามเลย
อึบ
เห็นจำนั้น
เกยฮ้อนเด้ พอดีเลยเนาะแกงเขาก็
ไปให้น้อย
เอาไปเลย
น้อย
เอากระดาษบนรถเรา โอเคอยู่ข้างในกระดาษ อยู่ พอปะ พอละ อันโตเฮ็ดนั่นน่ะซุปอันนั้นน่ะย่างย่าง
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
มันจะตก
โอ้
อ่ะ
กินขึ้น
เบิ่งทางนี้กับเบ้าพัดขึ้น ซอย ซอยได้แต่ห้ามรักบ่พัด
ตั้ง
ไม่ทานเลย
อือหือ อาบน้ำแล้วแล้วบ่ไปอาบน้ำบ่
อืม
น้ำเข้มข้นแห้งเลยเนาะ
ไปยกขึ้นกระตก
พี่น้องเอาทงไม้เพิ่นเอาเข้ามาแต่เฮินอีได้พี่น้องเอ้ย
นี่ไม่ใช่
ข้าวที่พ่อกินเนาะ
อืม
ไม่ได้เตรียมใช่
เอาเพิ่นก้อนเลย
มามามาพี่น้อง
เอาเพิ่นก้อนเนี่ย
กินข้าวเด
มากอดแล้วมาดิน้ได้
อ
มันมีดิน
มันซิมก็แซ่บมั้ง
นางลง
ซิมซิมซิม
ยอด
กอดชื่อเด้อนางลงดินเท้า
เอาไหม
อืม
นี่
อย่าอย่าอย่า มาเดินข้าวเด้อ
เอามือยุ่มมันหัวลูกเอาเอา
มาพี่น้องอือหือ
หัว
แซ่บขนาดเลยเนาะบ่ไหม
ผักมาเริ่มเริ่ม
ยำเลยกินแล้วปากยำเลย
อืม
อืมแอมเด้
แซ่บบ่แย่
น่ะอันนี้มันกินได้เลยอันนี้เด้อมันอันนั้นมันชุกแล้ว
อืม
แอมอันนี้เด้อล้านยุกเด้อ
แล้วมัน แอมกินอันเต้าโค้เลย
เอาเอามาใส่
มามาพี่น้อง ซิมอันนี้ได้เฮาได้
เอาเต็ม
มันมัน ถึงบ่เข้านะแย่ เข้าเด้อ มีแฮวถึงเฮาจะกินแบบนี้
ไปเลยนะ
แตงกระดุมมาขึ้นนะ
สุดยอดโลด
อันนี้อ่ะ
เพื่อเป็นเนื้อเนาะ
ยำมากินด้วยเนาะ
เรียบเรียบแบบนี้ไม่อะไรเนี่ย
ไม่เที่ยวมากินเยอะเนาะเฮ้อเฮ้อนักยังมากินนะจ๊ะ
น้ำลูกตัก
เป็นยำได้เดี๋ยวนี้
เออเออ
ตัวดิบมันไม่ได้มันไม่ได้ดิบแล้วพี่น้องไอ้จุกอะ
ต้ม
มันแซ่บนะ
ลวกลองน้ำปะ
อารมณ์ดี
ผสมน้ำคั้นมะนาวปั้นเอาอีก
มาเลยเด้อ คนเดียว
เอาเอา
นะครับสมาธิ น้ำมันแซ่บ
น้ำไก่อันชุกคุณเน่า
เรียบร้อย
อืม
อันนี้น่ารู้นะแก่งนะ
อืม ได้มีคำว่า
อืม
เออเออพอตักเลย
จำอันนี้ได้เนาะเย็นเนาะ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ฮะ อันนั้นแหละพอตักเอาฮะกิน ฮะเออ
มาแม่เอาเอิญเจ้าไป
มาไหม
มาเดินข้าว
เชื่อ เอาน้ำห้องน้ำบอก
เออพักมัน อืม
อากาศมันถมไปเลยนะ
เอาพักพัก
ผมมักแต่อากาศ
โยเอ็มนะ
ยำเนี้ยมีผักกาด
มันเลือกคนหลังบ่นะ
หืม
เลือกคนหลังบ่
มันไม่พอดีกิน
บ่
อากาศเนี่ย
อืม นี่ขึ้นหลังอ่ะ ขึ้นสมอง
อ๋อ
น้ำงานฉันยังไม่ถึงเลย ไปกินไม่ลงท้อง
คนที่
ขึ้นดังเห็นมันก็
แต่น่าลายกัน
แซ่บบ่นะแซ่บบ่
มาพี่น้องกินข้าวอิ่มแล้วมีพี่เลอคอยนะ
เซอร์
เออเสื้อกันหนาวบ่
เสื้อกันหนาวพอยามหนาวแล้ว
อืม
งามพอดีที่
นี่พี่น้อง แทะเสื้อผู้เจ้าแล้วบ่
บอกะกะ
โอ้กะเอาแต่มันก็เขินหน่อยนึงได้
เจ้าน้องมึงเนาะ อ๋อ
มีแม่ได้คนเขินจะเซอร์พี่ได้พี่น้องมันเขิน ของขวัญยามหนาวบ่นี่นะ
แหม่
อืม
กันหนาวไปโรงเรียนดิ เมื่อป้าได้
เข้าใจเด้อ
พอดีอันยังมีวิขางขาอยู่
อืม
อ่ะเมื่อก่อนพ่อแม่พี่น้องเลยเอาขอบใจหลายสำหรับการติดตามนะครับชม คลิปหน้าพบกันใหม่
บายบายพี่น้องมื้อนี้บ่ทองใหม่ปิดคลิปเพ้อ
บ๊ายบาย
ขอบใจเด้อ
โอเคอยู่ดีแห้งเด้อเมื่อก่อน
อยู่ดีไม่แห้งโดยบาย